กว้างได้แคบได้อะไรเงี้ยครับมันค่อนข้างสะดวกครับแล้วก็คุณภาพที่ได้ดีมากมันก็เลยตอบโจทย์ ผมแม็กครับนวัฒนัยม่วงแก้วครับอยู่บริษัท Maxina Studio ครับเออ Maxina Studio เป็นเหมือน Production House ครับเรามีทั้งกล้องไฟแล้วก็เสียง แทบจะครบเลยแล้วคราวนี้ก็กล้องมีทั้งแบบบันทึกคอนเสิร์ตเอ่อสตรีมมิ่งแล้วก็ถ่ายโฆษณาอะไรเงี้ยครับเอ่อเริ่มทำก็มีตั้งแต่spot คอนเสิร์ตนะครับหมายถึงว่าตัวโปรโมทคอนเสิร์ตแล้วก็รายการทีวีช่วงหลังๆมานี่จะเน้นไปทางคอนเสิร์ตซะส่วนใหญ่ครับของผมในส่วนของคอนเสิร์ตนี่เราจะเป็น part กล้องนะครับเป็น ทีม โอ บี ครับก็คือถ่ายทอดสดออกไปให้คนข้างนอกฮอลได้ดูหรือมันจะมีจอ circuit ซ้ายขวานะครับก็คือให้คนดูที่อยู่ในฮอลเห็นหน้าศิลปินชัดๆอะไรเงี้ยครับเอ่อด้วยความที่เราต้องการภาพที่มันแบบค่อนข้าง ใสเราก็เลยเลือกกล้องที่เป็นฝั่ง cinema พอเป็นกล้องฝั่ง cinema ปุ๊บไอ้เลนส์มันจะเป็นแบบคล้ายๆเลนส์ภาพนิ่งอะไรเงี้ยครับปัญหาของมันก็คือช่วงมันจะกักๆหน่อยมันเลยแบบจะไปก็ไปไม่สุดกว้างก็กว้างไม่สุดซึ่งถ้าเกิดเป็นเลนส์ตระกูลนี้ผมสามารถที่จะแบบ ซูม สุดโฟกัสไว้แล้ว วายออกมาท่าไหนมันก็อยู่ชัดทุกระยะที่เราถอยออกมาครับ สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ถือว่าเป็น ชุดหลักที่ผมใช้เลย ทั้งรายการเอ่ยคอนเสิร์ตเอ่ยเพราะว่ามันค่อนข้างสะดวกครับแล้วก็คุณภาพที่ได้ ดีมากมันคมกริบเลยรายการที่ผมทำมันเป็นรายการแบบเออเป็น stage show ก็มีศิลปินทั้ง T-Pop เอ่ยเป็นวงเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มาโชว์ในรายการที่ผมทำอยู่นะเป็นรายการลิขสิทธิ์ต่างประเทศความคาดหวังของ เจ้าของรายการที่ไปซื้อลิขสิทธิ์มารวมถึงเจ้าของลิขสิทธิ์เองเขาก็ อยากให้ได้ใกล้เคียงต้นฉบับ เกาหลีมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นก็ต้องมา หาแล้วว่าอะไรที่จะตอบโจทย์ผมได้ในรายการผมเลือกใช้เนี่ยครับ สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ คือ สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบ นี่ก็จะอยู่บน dolly เพื่อแบบเออกว้างได้ track แล้วก็กระแทก แคบได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็อีกสองตัวไว้ซอยแคบก็คือจะใช้ ยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ เป็นแบบตัวซอยเข้าแคบแล้วแต่ด้วยความที่เกาหลีต้องการแบบกว้างแล้วก็กระแทกปูกเข้าไปเลยได้ ก็เลยจำเป็นจะต้องแบบสามารถวายออกมาได้ครบวงแล้วก็กระแทก คนเดียวได้แล้วก็กล้องอีกตัวก็ไปรับแคบอีกคนนึงแล้วก็วายกระชากออกมาก็เลย มองหาว่าอะไรที่มันตอบโจทย์เราที่สุดก็มาเจอ ไอ้ Canon นี่แหละครับตระกูลนี้ คู่นี้ผมจะไอ้ยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบผมจะไว้คู่หน้าเวทีจุดเด่นของมันก็คือมันสามารถที่เข้าเข้าแคบได้ประมาณนึงครับแล้วมันก็สามารถที่จะใส่ extender ที่ตัว ตัวเลนส์ได้เลย ก็มีโยกเนี่ย คูณ หนึ่งจุดห้า ได้ ก็ทำให้โอเค ต่อชีวิตไปได้อีกหน่อยนึง ให้ให้ให้แคบไปได้เพิ่มขึ้น แล้วก็โดยที่ความคมชัดยังอยู่เท่าเดิมครับเออด้วยความที่พอเป็นเพลงซึ้งหรือเพลงที่เป็นแบบ มีอารมณ์นิดนึงอะไรครับ ด้วยความที่เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วว่ามันมี servo เป็น accessory เสริม ตัวนี้มันสามารถซูมแบบ mood แบบช้ามากๆเลยก็ได้แบบซึมๆเข้าไป มันก็จะทำให้ ภาพที่ถ่ายทอดออกไปมันมีอารมณ์ร่วมมากขึ้นครับ ตาม mood ของเพลง หรือจะแบบโหเพลงเร็วเลย เราก็ซัดซูมได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออที่ผมชอบเลนส์ชุดนี้ไม่ว่าจะเป็น สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งพัน เป็นเพราะว่าเออเราต้องการ character ของเลนส์คล้ายๆเลนส์ broadcast ปกติที่เป็น mount บี โฟร์ แต่ว่า เอามาสามารถเอามาใช้กับกล้อง cinema ได้ มันสามารถด้วยความที่มันเป็น mount พี แอล ครับ character ของมันเนี่ยมัน มันยังเป็น cinema อยู่ แต่ฟังก์ชันมันคล้ายๆเลนส์ broadcast มันก็เลยเหมือนรวมสองอย่างเข้าด้วยกัน ผมยังได้การซูมแบบมี servo เนียนๆ แล้วก็ได้ช่วงที่มันกว้าง แต่ได้ look ภาพที่เหมือน เลนส์ cinema มันก็เลยตอบโจทย์
Canon, delighting you always.